ก็ เขาก็ วางแผนกันปลูกอย่างเงี้ยค่ะอันนี้การรวมแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะ
อืม
แบบมีอำนาจต่อรองมากขึ้นนะคะ
อืม
อย่างในบริษัทใหญ่ๆก็เหมือนกันถ้าสมมุติว่า เรารวมเกษตรกรคือจริงๆบริษัทอาจจะกังวลเรื่องที่ว่าถ้าเกษตรกรรวมตัวกันแล้วเนี่ยจะมาต่อรองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าถ้าเราเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันอะ
อืม ค่ะ
การรวมตัวของเกษตรกรเนี่ยจะทำให้เขามั่นใจมากขึ้น
อืม
ในการที่จะแชร์ข้อมูลกันแล้วบางคนเนี่ยจะเป็นบังคับซึ่งกันและกันเลยนะคะอย่างเช่นสมมุติว่าไม่ให้ใช้สารตกค้างในกรณีของพืชเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนสังคมกดดันว่าไม่ให้ใช้สารตัวนี้ไม่ให้ใช้ยาฆ่าแมลงตัวนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันที่มันจะเป็นอันตรายกับสุขภาพของเขาและครอบครัวแล้วก็
อืม ค่ะ อืม อืม อืมอืม
เป็นอันตรายกับผู้บริโภคตัวเนี้ยมันก็จะเป็น แบบคือเหมือนเครื่องมือต่อรองแล้วก็เป็นการเหมือนแชร์ความรู้กันด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมแต่ช่วงรอยต่อนั้นก็มีปัญหาเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เรื่องรอยต่อตอนที่ว่าจะเปลี่ยนไม่ให้ใช้พวกสารเคมีอะไรต่างๆเพราะว่า
ค่ะ
ด้วยความที่เกษตรกรเนี่ยเคยชินกว่าจะยอมรับว่ามันส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมยังไงสภาพดินมันเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนนี่ก็ใช้เวลาพอสมควรทีเดียว
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะอีกเรื่องหนึ่งที่พูดถึงก็คือบางทีเนี่ยเกษตรกรเขาบอกว่าการที่เขาเข้าสู่เกษตรพันธสัญญาเนี่ยเพราะเขาต้องการเข้าถึงแหล่งทุนโดยลำพังตัวเขาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเข้าถึงแหล่งทุนได้ซึ่งจริงๆตรงนี้ในเกษตรกรควรต้องทำความเข้าใจใช่ไหมคะว่าโอเค ภาคธุรกิจเนี่ยเขาช่วยคุณเข้าถึงแหล่งทุนด้วยแน่นอนแต่ว่าคุณก็ต้องเกิดการปรับตัวตรงนี้ใช่ไหม เคยไปที่หมู่บ้านเกษตรกรรมหนองว่าซึ่งเมื่อก่อนนี้เกษตรกรเขาจะคือรวมเกษตรกรที่ไม่มีทุนไม่มีสตุ้งสตางค์อะไรเลยแล้วตอนหลังเนี่ย ทาง CP เนี่ยเขาไปค้ำประกันให้กับทางธนาคารแล้วก็เกษตรกรเนี่ยเข้ามารวมกลุ่มกันประมาณสัก20หลังคาเรือนแล้ว ก็ ลงมือทำเกษตรกรรมปรากฏว่าเขาก็ทำอย่างมีวินัยอย่างเงี้ยค่ะตอนหลังนี่ทราบว่ารายได้ ต่อครอบครัวนะคะ 80,000 บาทขึ้นไป
อืม
นะคะอันนี้ก็ถือว่าคือมันก็ต้องแลกกันอะใช่ไหมคะอาจารย์ว่าถ้าเผื่อว่าถ้าเกิดคุณจะทำงานคุณก็ต้องมีวินัยในการทำงานซึ่งมันจะเป็นอย่างนี้ทุกอาชีพ
ใช่ค่ะ
ทุกสาขาอาชีพใช่ไหมคะอาจารย์เพียงแต่ว่านอกจากมีวินัยแล้วก็ต้องมีความรู้ในเรื่องนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะนี่กลับมาถึงเรื่องของภาครัฐนิดหนึ่งเมื่อกี้เราค้างกันอยู่อาจารย์บอกว่าภาครัฐนี่มีหน้าที่ส่งเสริมให้ความรู้กับทางภาคเกษตรกรรมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยในทางปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยความรู้ที่เขาเรียกอะไรคะเทคโนโลยีเนี่ยทางภาครัฐเนี่ยสามารถให้ความรู้กับเกษตรกรได้สักแค่ไหนคะอาจารย์ถ้าเทียบดูแล้ว
ถ้าสมมุติว่าเราดูโครงสร้างของ หน่วยงานของภาครัฐนะคะ
ค่ะ
จะมีกระทรวงเกษตรที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะคะทีนี้กระทรวงเกษตรเองเนี่ยก็จะเน้นเรื่องการที่เรื่อง
ค่ะ
เป็นทางพันธุ์นะคะ กระทรวงพาณิชย์ดูเรื่องตลาดเพียงแต่ว่าเขาก็จะไม่รู้สึกว่าคือมันเป็นเหมือนส่วนที่มันเป็นสีเทาที่ยังไม่ใช่รู้สึกว่าเหมือนของใครคนใดคนหนึ่งสักคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยจะไม่ค่อยได้รับการดูแล
อืม อ๋อ มันก็จะมีปัญหา
ในส่วนของข้อมูลเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะมีกระทรวงICT ดูแลเรื่องเทคโนโลยีใช่ไหมคะจริงๆเป็นส่วนที่คาบเกี่ยวเพราะว่าราคาเนี่ยจะต้องถูกส่งให้เกษตรกรด้วยเทคโนโลยีนะคะซึ่งเกษตรกรเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในความดูแลของกระทรวงเกษตรอย่างเงี้ยเป็นการคาบเกี่ยวของ
ค่ะ ค่ะ อืมอืม อืม ค่ะ อืม
กระทรวงหลายกระทรวงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอไม่มีเจ้าภาพที่ชัดเจนปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรู้สึกเหมือนกับว่า
อืม
ยัง
มันจะไปทางไหน
<laughs> ใช่ค่ะมัน
ทิศทางมันก็ไม่ชัดเจนใช่ไหมเกษตรกรเลยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันเขาเรียกอะไรมันไม่เป็นเนื้อเดียวกัน
ค่ะค่ะก็เรื่องค่ะ ค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะมันจะเป็นลักษณะนั้น
ค่ะตอนตรงให้ความรู้เรื่องทางด้านการตลาดกับเทคโนโลยีเนี่ยก็เลยจะอ่อนไปสักนิดหนึ่งอะค่ะในเรื่องของภาครัฐ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าถามความเห็นของอาจารย์แล้วตรงนี้เนี่ย อาจจะมีคำถามขึ้นมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยในระบบเกษตรพันธสัญญาเนี่ย มันช่วยพัฒนาภาคการเกษตรได้จริงหรือเปล่าแล้วมันพัฒนาทางด้านไหนคะอาจารย์
ต้องคือยืนยันนะคะว่าถือทำงานวิจัยเรื่องนี้มา
มันจำเป็นละ
หลายปีว่ามันต้องมันคือมันจำเป็นมากในการพัฒนาเพราะว่ามันเป็นการถ่ายทอดความรู้นะคะอย่างถ้าสมมุติว่าเกษตรกรที่เขาจับมือกับบริษัทได้แล้วเนี่ย
จำเป็นละ ค่ะ
เขาสามารถที่จะผลิตตามความต้องการของลูกค้าได้นะคะแล้วก็
ค่ะ
คนที่รู้ข้อมูลลูกค้าเนี่ยคือคนที่อยู่ใกล้ชิดกับลูกค้าเนี่ยคือบริษัท
ค่ะ
แล้วก็บริษัทรวบรวม ความต้องการของลูกค้าถ่ายทอดออกมาเป็นระบบ
อืม
แล้วก็ส่งให้เกษตรกรว่าเกษตรกรจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อจะทำให้ผลิตผลของที่เกษตรกรผลิตมาแล้วเนี่ยตรง